ภรรยาเอส กันตพงศ์กลั้นใจอัดคลิปครั้งแรก ถึงเวลาเล่าอาการสามี ไม่มีข่าวดี คริสตี้ คริสติน่า ภรรยาของเอส กันตพงศ์กลั้นใจอัดคลิปครั้งแรก เล่าอาการสามีตอนนี้ยังวิกฤต หัวใจอักเสบ เฝ้าดูอาการวันต่อวัน วันที่ 20 พฤษภาคม คริสตี้ คริสติน่า ภรรยาพระเอกดังเอส กันตพงศ์วูบหมดสติขณะนี้ยังไม่รู้สึกตัว ตัดสินใจอัดคลิปแจ้งอาการสามี หลังจากที่ไม่เคยได้ออกมาเผยรายละเอียด โดยคริสตี้ คริสติน่า เผยว่าตอนนี้อาการของเอสยังวิกฤต ต้องดูอาการวันต่อวัน และมีอาการหัวใจอักเสบ โดยภรรยาของเอส กันตพงศ์โพสต์คลิปพร้อมข้อความว่า สวัสดีค่ะวันนี้ฉันอยากจะมาอัปเดตอาการของคุณเอส ที่ผ่านมาฉันและครอบครัวยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับอาการป่วยของคุณเอส เนื่องจากทางครอบครัวยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่าในตอนนี้อาการของเอสยังอยู่ในวิกฤต พวกเราเสียใจและหนักใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมาก ส่วนวาเลนติน่าก็ร้องไห้เรียกหาแต่พ่อตลอดเวลา แต่ฉันก็พยายามที่จะเข้มแข็งเพื่อลูกแต่ตอนนี้ฉันคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ฉันกับครอบครัวจะต้องออกมาบอกรายละเอียดทั้งหมดของคุณเอส ซึ่งฉันรู้ว่าทุกคนกำลังรอฟังข่าวดีอยู่ แต่ในตอนนี้ยังไม่มีข่าวดี เพราะว่าอาการป่วยของเขายังอยู่ในวิกฤต แต่ฉันพร้อมที่จะเปิดใจและพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์ในตอนนี้มากขึ้น อย่างที่ทุกคนทราบก่อนเกิดเหตุ สามีของฉันได้ไปทำงานเป็นพิธีกรงาน Big Debate โดยช่อง 7ที่ลานสยามพารากอน ขณะที่เขากำลังทำงาน หัวใจของเขาได้หยุดเต้นกระทันหัน และได้รับการทำ CPR ฉุกเฉิน และนำตัวส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด และปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิต ซึ่งใช้เวลานานมากกว่าที่หัวใจของเขาจะกลับมาเต้นอีกครั้ง ได้รับ CPR ประมาณ 19 นาทีที่สยาม และทั้งหมดใช้เวลาถึง 45 นาทีที่ปั๊มหัวใจรวมอยู่บนรถฉุกเฉิน ฉันต้องขอขอบคุณทีมเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินที่ไม่ยอมแพ้ในการช่วยชีวิตของคุณเอส และพี่ยาช่างแต่งหน้าของเขาที่ตัดสินใจเลือกโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเพื่อช่วยชีวิตเขา ตัดสินใจแบบนี้น่าจะช่วยชีวิตเอส ตั้งแต่ที่เขาได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล อาการของเขาก็ยังอยู่ในขั้นที่วิกฤต และมีอาการแทรกซ้อนที่หัวใจ วันก่อน หัวใจของคุณเอสก็มีปัญหาอีกครั้ง และแพทย์ก็ได้ทำการช่วยชีวิตไว้อีกครั้ง ซึ่งในเบื้องต้นทางแพทย์ที่รักษาคุณเอสได้ออกมายืนยันแล้วว่าเขามีอาการหัวใจอักเสบ แต่ยังไม่สามารถระบุอะไรได้มากกว่านี้ เนื่องจากอยู่ในกระบวนการและขั้นตอนของการรักษาอยู่ แพทย์ได้แจ้งว่าต้องเฝ้าดูอาการของคุณเอสแบบวันต่อวัน ซึ่งแพทย์ยังหาสาเหตุที่ชัดเจน และหาแนวทางรักษายังไม่ได้ และยังไม่รู้ว่าจะต้องรักษาตัวในห้อง ICU นานแค่ไหน และจะฟื้นตัวเต็มที่ได้เมื่อไหร่ ตอนนี้ฉันอยากจะขอบคุณสำหรับน้ำใจทั้งหมดที่เราได้รับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฉันอยากจะขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยสามีของฉัน โดยเฉพาะช่อง 7 ที่ช่วยเหลือและดูแลคุณเอส ทั้งเรื่องค่ารักษาและให้กำลังใจมาเรื่อยๆ เหมือนเป็นครอบครัวของตัวเอง เพราะเอสทำงานหนักและทุ่มเทอย่างเต็มที่เสมอ เพื่อช่อง 7 มาตลอด เอสรักงานของตัวเองมากๆ และสุดท้ายขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่รักษาคุณเอสอย่างเต็มที่ และแฟนคลับกับเพื่อนๆทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ค่ะ ยังไงเราจะอยู่ข้างเอสตลอดและสู้ด้วยกัน ท่ามกลางแฟนคลับและเพื่อนในวงการที่เข้ามาอวยพรและให้กำลังใจครอบครัวของพระเอกหนุ่มเป็นจำนวนมาก